ทำประกันสุขภาพต้องตรวจสุขภาพไหม เฉลย ไม่ต้องตรวจแต่ว่าแถลงประวัติสุขภาพนะคะสำหรับกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง กรณีที่ต้องตรวจสุขภาพนะคะ ก็คือ หนึ่ง อายุมากกว่า ห้าสิบหก ปี หรือว่า สอง ในบางกรณีทางบริษัทเนี่ยก็จะสุ่มตรวจ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพ งั้นเราไม่บอกประวัติสุขภาพทั้งหมดละกัน ไม่ใช่นะคะ จากใจตัวแทนตัวน้อยๆคนนี้นะคะ บอกเลยว่ามีประวัตินะคะ อาการเคยเจ็บป่วยโรคร้ายแรง หรือว่ามีผ่าตัด หรือว่ามีอาการอะไรนะคะ อยากให้แจ้งกับตัวแทนที่ท่านสมัครให้ละเอียด เพราะว่าหลายเคสเลยสุดท้ายแล้ว บริษัทก็จะไปตรวจเจอนะคะ แล้วก็ยกเว้นการคุ้มครองย้อนหลังอยู่ดีนะคะ จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะโดนยกเว้นอะไรบ้าง ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สงสัยว่า เอ๊ะ มีโรคนี้ทำได้ไหม หรือว่าอยากจะลองปรึกษานะคะ การวางแผนประกันสุขภาพเนี่ย สามารถทักอีฟมาได้เลย คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่ากดลิงก์ที่ไบโอได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปกันนะคะ